ย้อนว่าออกจากบ้านจังเห็นด้านแดนไกล ย้อนว่าไปหาเฮียนก็จังมีความรู้ ผอ.จีรศักดิ์ผู้เป็นหลักพาสรรสู่ สมเป็นครูสานสืบต่อ ชนเขตสามพาสร้างก่อเป็นผอ.เขตค้ำนำกู้ยุคสมัย ศิษย์ขอคารวะไว้พระคุณท่านวันเกษียณ สมความเพียรที่พาพายจึงซื่นส้มนิยมย่อง ให้สมปองประสงค์ตั้งมโนหวังพิลาดลื่น ขอให้สุขสดชื่นนิราศภัยอันป่วยแป้ว เกษียณแล้วหุ่งเจริญ เกษียณแล้วแห่งเจริญเจ้าเด้อ นายจิรศักดิ์ภารเวศ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ภูมิลำเนาเดิม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติครอบครัว สถานภาพสมรส มีบุตรธิดา สี่คน
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุ
ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี นิติศาสตร์บัณฑิต และศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท นิติศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
รุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้สิ้นเดือน
ประวัติการรับราชการ ผู้อำนวยการจิรศักดิ์ภารเวศ เริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ รับราชการครูเป็นเวลา สิบเอ็ด ปี รับราชการในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเป็นเวลา แปด ปี รับราชการในตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษา อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขตสอง เป็นเวลา สิบสอง ปี และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม
ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดีบ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู